มื้อนี้สิลองมือขี้เกียจช่างเตี้ยกับมือบั้งแรกของเพิ่น ตาลั่นกับขี้เกียจปุ๋ย เตื้อนี่กับลูกศิษย์ มาลองมื้อ มีแต่บั้งแรกเลยในปีนี้
ทดสอบบั้งไฟครับ
เออ นั่น เอามา
ก่อนเปิดฤดูกาล
ของอันโดน เขาเรียกของโดนัทสองบั้งแม่นบ่
สองบั้งนี่ครับ
ใส่ ใส่ ใส่
อุ่นไปมาตะลั่น
นั่นละกล้อง ใส่ละอีกบั้งหนึ่ง
นี่ครับ
นี่ครับ ของโดนัทนี่ เพิ่นก็มาลองขี้เกียจเพิ่นกัน ขี้เกียจที่ปีแล้ว ลองมารอเบิ่งครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง มา
ช่างเตี้ยครับ เอิด แน่แม่นบ่ละกล้องบัดนี้ สุดยอดการเดินทาง ใสละควันมันอยู่ใส เปิด เกี้ยวเป็นเกี้ยว เปิด เรียบร้อย สูงคักบัดนี้ แต่งบั้งไฟเลย แต่งบั้งไฟเลย
เพราะว่ามันบ่ได้ช่วงบ่ได้รีบปานใดเด้
ห้ามถอด บั้งดำอีกอันหนึ่งถอดเลย
มาพี่ดิล่ะ มาพี่ก่อน มาพี่ก่อน สุดยอดครับ สุดยอดครับ แรงเป็นแรง
บั้งแรก บั้งแรก สดๆ
บั้งแรก กลัววะ
เอาไหม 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 มีปุ่มไหม
บั้งแรกครับ บั้งแรกของปี แล้วก็ตำเสร็จๆ ฮ้อนๆ ครับ
มันย้อนแสงว่ะ
ลองมึง
ตั้งผิดวะ อ่ะ ลองตั้งผิดวะ มันย้อนแสงว่ะ เออ ตั้งผิดกันเลย
เอาสว่างได้บัดๆ
เบา นิ่ม
เบาบ่
เป็นได เป็นได
เบา เป็นเบา
เบา เป็นเบา
ลงคือบั้งไฟแสนเลย
ขยะก็หัวแลนอยู่แม่นบ่
บ่ได้หัวแลนดอก มันวน
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่น วนแบบนี้
โอ้ย มันสองกล่องกว่านี้ แม่นตัว
โอ้ย มันสมควรที่จะฮอดพื้นแล้ว จุดก่อนหมู่ สิไปยืนก่อนหมู่
ตอนนี้บ่ 180 190 แล้ว
300 กว่าอีหลี
วันเสาร์ได้ครับ
มัน 50 พุ่นล่ะนี่
นั่น นั่น หมุนแบบนี้ แบบนี้
ทางมีขาว
อยู่ในเมฆขาวเลย นั่นๆๆ เมฆขาวตัวนี้ นั่นๆ ที่มันในริมๆ มันเลยเนี่ย ริมเมฆขาวเนี่ย นั่นๆ เขา
หัวนั่น
ฮะ
นั่น หมุนติ้วๆ
เอาไปแต่งบั้งนั้นเลย แต่งบั้งของเรานั้นเลย
แต่งแล้ว
แต่งหัวแลนนั่น
เห็นน้ำเมฆอยู่บ่
นี่ในเขากากเมฆก้อนใหญ่เลยนี่ กำลังสิเขาก้อนเมฆก้อนใหญ่เทื่อนี่เขา
โอ้ นี่เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เออ
ไปไล่หาวันนี้
นั่นน่ะ
นี่ดิ
เออ
ไปนอนเป็นแนวเห็นกล่องมาทั้งตาแป๊บ
โอ้ย แตกด้วยโบกแตก
นี่ ลงมาครับนี่
ตกแค่เถียงเลยนี่
ของช่างเตี้ยบั้งแรกในปีนี้ วีดตับ 327 สาม
โบกเหมือด โบกบ้างแห้งนี่โบกสิคืออยู่นี่
บั้งไฟขี้เกียจแต่ปีกายครับ เป็นบั้งไฟทดสอบครับ
มันกอดบ่ออก
บั้งไฟมันโบกหมดเลยเห็นบ่
ตัวนี้สี่หุนนี่เนาะ 18 เซน
แม่น โอ้ ตัวนั้นขึ้นตักเว้ย
โอ้ย จังบัดนี้
หางอยู่บ่ล่ะ
นี่ล่ะมันไป กอกสอง เปิดใจอยากสั่นเนี่ย
เสีย
โป่งดงออกโคโล
โกโล
ลงแบบเก่าไปแต่งตัวนั้นเลย
แต่งเลย แต่งเลย
แต่งของโดนัทบางนั้นอีกต่อ
เป็นจังได
ลงใส่กันคือกันกับสร้างเตี้ย ลงทรงเดียวกัน
เป็นบั้งไฟทดสอบครับ บ่มีปีกครับ ตัวนี้บ่มีปีก
แต่ว่าก็ถือว่าลงเบาเลย เอาไปจัก 200 น้อยๆ
หมุนอยู่ที่วงเก่าๆ บ่
แม่น หมุนลงดีของตาเตี้ยหน่อยนึง
บั้งไฟบ่ได้ติดปีกดินี่ เป็นบั้งไฟทดสอบ
โอ้ย บ่อยากลง มันบ่ยอมความเบาเขานี่ล่ะ คือหมุนเจาะๆ อยู่
นั่น เทพ เทพ เทพ
เอาเทพโดนัท
อ้าว
ตัวตะกี้เขาเหยียบคอกินมาแล้วล่ะ 500
เอา อย่าสิเว้าจัง
นี่ครับ นี่ วนลงมา
เอา
เอาเนี่ยขึ้นไป
อันนี้ นี่บั้งที่สองครับ
เอาเข้าไปแล้วก็เห็น
คุณกินเท่าไหร่ เอาเมฆ
มันน้อยปานนี้บ่ สอดบ่ล่ะ ที่จังในกล่องแล้วก็เห็นอยู่บ่ บ่เห็นในกล่องเห็นอยู่แล้ว นั่นๆ น้อยๆ ล่างๆ แล้ว
200 ออก
โอ้ย ยังอีกเป็นร้อยก็บ่ได้ลงกันดอก ไฟบ่ลงจักเทื่อไว้ ร้อยตัวเก่าๆ อยู่ไว้ 300 มันบ่ แล้วเฮ็ดอีหยังบ่มีลงเลย
ตะเข็บฝาเท่า ตะเข็บฝาเท่า
ตะเข็บฝาเท่านั่นๆ เห็นบ่ ได้ฝาเท่าเห็นได้น้อย หมุนด้นละได้จังนี้เนี่ย หมุนด้นแฮง
กำลังสิมาผ่า
คันเฮ็ดคันนี้บ่ คันขึ้นได้ 300 นี่บ่ บ่ต้องเฮ็ดสูงแม่มันดอก คันขึ้นคือสร้างเตี้ยได้ 500 บ่ลงหรอกไฟนั่น
นี่
ตัดขึ้นแจ๊ดไว้บ่ลงพอเถื่อเว้ย
เห็นบ่เขา
นั่นๆ เห็นบ่ ในฝาขาวๆ เห็นบ่นั่น นั่นๆ เห็นไงเติบเลย เห็นฝาขาวนั่น ทาเตี้ย
นั่
นๆๆ เห็นบ่เฒ่า
อ่ะ เดี๋ยวขอสักรูปหนึ่งนะ บ่ต้อง เออ ถือกล่องซื้อ
ลงดีของข่อยตัว จะอยู่มันดี
โอเค เดี๋ยว
เออ แต่ว่าคันมันขึ้นซ้ำเจ้าเนี่ยมันได้ฮอด
โอ้ นี่
500
โอ้ นี่ลานลงของเฮาเนี่ย
บางนี่มันสิเอาหางปั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อ เออ เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อ
นี่มาหาเฮาเลย
เดี๋ยวลงใส่เฮา
อย่าดราม่าเด้อครับ นี่บั้งไฟครับ ซองขึ้นไปเมืองไง บั้งไฟเจ้าของกัน อย่าดราม่า ห้ามดราม่านี่ นั่น
ตามแล้ว
เออ นี่ใกล้ๆ เลยนี่
ไป ไป ไปถ่าย ไปถ่าย ถ่ายต้องฮับนั่น
นี่จ่อๆ เลยนะครับ
บ่เห็นเลย
นั่นนั่นนั่น
เออ แตกคือกัน โบกหัวแตกคือกัน
โอ้ ถือว่าเตี้ยใส่ได้ บ่ใหม่ปานใดดอก ทะลุหัวหน่อยนึง เอ็ดตับ โอ้ 210
แม่
ดึงเข้ามาอีกแน่ มันเนื่องโพด เออ นั่นละ เหยียบลง
เดี๋ยว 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 เหยียบให้มันซื่อๆ นะ บั้งสองครับ หกหุน ยาว 21 เซนครับ บั้งไฟทดสอบก่อนเปิดฤดูกาล
บั้งแรก
โอ้
เอาควันเลยนอนลงแนนมาก่อน
ปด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 เลย
ใส่ดักควน
นี่
แนวเวนอดควน
โอ้กำลังตดออกมาอีกทีเห็นฝุ่นกีบออกแล้ว
เปิดเรียบร้อยครับ เห็นบ่อันนี้
ป๊าดตากล้อง
ลงดี ลงคือเก่าเอาไปแต่งของก็แต่งขึ้น สุดยอดของน้ำหนักหางแต่ลำโตกะ สิสูงก็บ่สูงสิต่ำก็บ่ต่ำกะถือว่าใช้ได้
บั้งไฟบ่ได้ติดปีกเลยครับบั้งไฟทดสอบ
บั้งไฟบ่ได้ติดปีก240บังนั่น18เส้นแม่นบ่
แม่น18เซน
ตัวนี้21
21เซน
21เสือกดันบ่ได้หลายเท่า18พอบังนี่ มันจะหนักแน่ แม่นบ่ฟ้า
ไม่ค่อยขโมยแม่
เห็นบ่ล่ะ
แต่ว่าจูด8บ่ได้จูด7กูเก่าจูด7ขีดดีกว่า
บังหันจุด8บ่
แค่
มันไว้ให้ผมมันจะเดือดอยู่เลย
โบมันเป็น
บ่มัน
คือจังซี่ล่ะ
เอาว่าโบกมันหัก
บ่ปเตียมันโสดบั้งไฟโสด
บ่ของข่อยว่า
นั่นล่ะบั้งไฟโสด
มัน
กันนอนสัก2-3คืนนี่บ่
เอาว่าจะบอกไปนะวันที่10
โอ้ย
อยาก
จะ
บ่เห็น
ติดคิงเลยล่ะบังหัน
บอกไปซอยเฮาก่อน
โบเครื่องหัว
ซ้ำนี่ล่ะพอดีแต่ว่าต้องนอนคืนนะ
ได้ยินบ่ฟ้า
ว่า แต่ว่าพ่อลาเดี๋ยวพันแต่ว่าสุดนี่
วันที่ 4 ไปเจ้าไฟใหญ่ซอยเฮาก่อน
โอ้ย
เฮาสิจ้างไว้ดอก
ให้ไปนำในเด้อปิดนี่
โอ้ย500ยังต่ำ
อร่อยยังต่ำ ไปล่ะ
เอาผู้ละ500ไป
โอ้ละ500
สองผัวเมียไป1,000
เป็นจังไดบังนี่เป็นจังได
เบาๆนิ่มๆเลย
มันเอาหัวลงเอ๊ะเนี่ยมัน วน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 
ขออนุญาตถ่ายตากล้องเด้อครับ
ถ่ายรูปครับ
ตากล้องไม่ยิ่งเหรอ
เออ
ตาดีเลยนั่น มือจับออกไฟเก่าเขาเลยน่ะ แต่สิไปก็บอกด้วยวันนี้ คู่กาย
ไปคุ้มรู้
เป็นจังไดตากล้องเป็นจังได
ทำคนงานเฮ็ดงานอยู่มันไปบ่ได้แล้วลางานมาแค่2 มื้อ
นี่เขามามีขาวๆครับนี่ ช่วงนี้
งานก็หลาย
มันโบกใหม่ทั้งหัวกับทั้งก้าง ตาเป่าเนี่ยจะได้ถอดกล่องมือสักนี่
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไอ้เนี่ยเห็นก่อนตัว
สี่มังกรสี่มังกรสีแนมตาเปล่าให้
นี่เขาว่ามีเท่านี่เห็นบ่นี่ กอดเท่านี่ กอดเท่าปุ๊บเห็นว่าน่ะ
โอ้ย
เห็นใส่กล่องกัน
มันยังหน่อยอยู่บ่เห็นแล้ว
แต่คือเครื่องนี้มันอันนี้
นี่เด้โคโลอยู่นี่โอ้ย
โอ้ย
นั่นนั่นนั่นตาเป่าเห็นแล้วนะ นั่นนั่น
โอ้ยได้แล้วนั่นดิ
เอาเข่าเฟรมเข่าเฟรม
เบาคือกัน
ซี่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 เข่าเฟรม
นั่นเขาฟารู้ นั่น
โอ้ยมืดติด
เอาหัวอะไรกันนี่นะ นั่นเดียว
นั่นนั่นเบาๆนิ่มๆ
นั่นเบ้าเหรอ
เขาไปนี่มีเขาเท่าโอ้ยขนาดสุดยอดของน้ำหนักหางอีกแล้วของโดนัท
บั้งไฟไม่ได้ติด
ตัวนี้
รอรุ่นบ่ได้ติดอีกตัวนี้ทดสอบของโดนัทบังตีสองภายในปีนี้
ปีกนะครับบั้งไฟทดสอบ แมน
พูดเห็นบ่เขาก็น้อย
ทดสอบลำโต้
อ่อนน้อยลงมา
อีกบ่ต้นกับเขาไปไหม
เอาไปใหม่แล้วไปใหม่
เข้าไปอยู่ค่าแล้ว
เข้าไปแล้ว
อ้าว จังหวะสุดท้าย
ปั๊บ ตึม 233 โอ้ย ลอยก็บางนั่น
นี่จะจ้ำฝ่า จ้ำฝ่าเลยว่ะ
ขี้เกียจใหม่คืออันนั้นนี่ โอ้ ขี้เกียจเก่าแต่พี่ใกล้ละ มันมาเฮ็ดบั้งแรกแม่นบ่
มาพันมื้อเช้านี่ละ สดๆ จากไร่
อันนี้ของไผนี่
อันขี้เกียจโตละ
ของน้อยๆ บ่
เออ
ป๊าด ขึ้นนิ่มเนี่ยวะ
ต่ำ โน่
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 แต่ว่าสิใจยาวแน่เด้
ยาวก็ต่ำแล้วนี่
ไหลแล้ว
ไหล
ไหลอยู่เด้อครับ
เห็นบ่ ทันทีกบเหลือควร เห็นบ่
บ่ฟ้า
ดูป้ายควัน
โอ้